เรื่องกรรมเรื่องเวรเนี่ยมันมีจริง แล้วให้โยมเนี่ยเร่งสร้าง ให้ขอให้โยมกลับไปบ้านไหว้พระ สวดอิติปิโสพุทธคุณเนี่ยใครที่ติดขัดเรื่องโชคลาภหน้าที่การงานเป็นหนี้เป็นสิน ให้โยมกลับไปบ้านไปสวดอิติปิโสพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ สิบเก้าจบกำลังวันพฤหัส โยมไปสวด และต้องตั้งจิตให้ดีๆระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณเท่านั้น แล้วถ้าใคร สวดมนต์แล้วใครกำหนักอย่างเช่น คนที่เป็นโรคเรื้อน โรคผิวหนังสะเก็ดเงิน หรือเจ็บป่วยจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตตรงไหนนะหนึ่งวิธีแก้นะ พระพุทธรูปตามวัดที่ พระกรหัก พระสอหัก พระชงหักพวกนี้นะเอวหักใครปวดเอวก็ไปตามนั่นแหละไปซ่อมพระพุทธรูปเก่า เอาเคล็ด ตั้งสัตย์ให้ดีๆขอให้การซ่อมบูรณะพระพุทธรูปเนี่ยเอาตั้งแต่องค์เล็กไปเนี่ยองค์แค่นี้ก็ได้ไม่ต้องใหญ่หรอกหรือขนาดนี้แล้วแต่แล้วแต่ทุนทรัพย์ จ้างเขาช่างแล้วที่นี่ให้ตัวเองไปช่วยด้วย ทำให้สะอาดเกลี้ยงดี นะ เนี่ยเหมือนพระองค์นั่นน่ะองค์องค์ติดทองน่ะ โยมได้มาแต่เศียร นะพระองค์นั่นน่ะที่บนถัดออกมาจากท่านที่สองนะ โยมก็ได้เห็นเศียรพระแล้วมันน่าสลดใจเขาก็มาถามอาตมาหลวงพ่อจะทำไงดีเออไปต่อองค์ซะช่างเขาหล่อเป็นองค์มาซะได้แต่เศียรเขาก็วาดองค์ใหม่ จะกลับก่อนแล้ว เออเอาอยู่ไหนวะ
มาจากกรุงเทพ
เออกลับเครื่อง เออเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวจะแผ่เมตตาให้ ชื่อทุกชื่อเจ้ากรรมนายเวรทุกท่านเดี๋ยวจะแผ่เมตตาค่ำนี้ประมาณสี่ทุ่มประมาณสี่ทุ่ม อ้าว สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรแบมือ สัพพะอันตรายวินาศสันตุโอมฮลูฮลูสวาหายะอ้าว ลูบหัวลูบหน้าโชคดีมีชัยเดินทางปลอดภัยแล้ววันหน้าค่อยว่ากัน หลังจากที่เราเนี่ยได้ไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติ แผ่เมตตา อย่างน้อยที่สุดโยมที่ติดขัดนะ ขอให้ไปใส่บาตรองค์หนึ่ง แล้วก็ ข้าวพระพุทธเนี่ยขอขอโยมควรจะถวายบางทีบ้านโยมที่อับอับไม่มีพระเดินเนี่ย ไม่มีพระเณรไปเดินบิณฑบาตให้โยมอ่ะ เอาข้าวพระพุทธถวายข้าวพระพุทธอิมังสูปะพยัญชนะสาลีนังโภชนานังอุตกังวลังปูเชมิ ให้โยมไป อ่าให้โยมไปจุด ธูปเทียน แล้วก็ เจริญพร ไม่รีบกลับเนาะ ว่าเดชไม่รีบกลับเนาะ
แป๊บเดียวครับแป๊บ
อ๋อมีมีมีอย่าง
มากราบมากราบลูกเจียวของมา
อ๋อเดชอ่ะ
คือต้อง
จำได้เหรอ
หันจำเลย
จำได้ เอาแล้วเนาะเดี๋ยวคุยกับโยมนะ โชคดีแล้วก็นี่ก็เป็นตำรวจอยู่เชียงของ นี่ พวกอันนี้ก็เป็นอดีตปลัดอำเภอบ้านโฮ่ง นะนี่เป็นนักเรียนรุ่นเดียวกันสมัยก่อน ได้คนที่รู้ละทาง <coughs> ชีวิต ของคนที่ไม่ได้สั่งสมทุนบุญกุศลเนี่ย เวลามันตกอับนี่นะโยม มันลงชนิดที่ไม่มีอะไรค้ำหนุนเลย มันลงพวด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  ทรัพย์ที่มีนะ ซื้อรถลำพูนเนี่ยตัวอย่างนะซื้อรถดำเนี่ย ทีละโหลอ่ะ สิบสองคันสิบสองคันเนี่ยคิดอย่างเงี้ย แต่พอบทลงชีวิตลงพลุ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 ไม่มีเหลือเลยโยม ไม่มีเหลือเลยแม้แต่รถสักคันเดียว ลูกไปติดยา ตัวเองกลายเป็นคนเนี่ยแม้แต่โลงศพยังมาขอวัดที่อาตมาได้บริจาคให้คิดเออตอนที่เขาสิ้นชีวิตอ่ะ มันลงที่เพราะอาตมาเห็นแล้วนี่ ไม่เคารพพ่อคอยเคารพแม่ดูถูกพ่อดูถูกแม่แถมยังเป็นคนที่ เล่นการพนัน เป็น เป็น เจ้ามือว่างั้นเถอะ คนที่อยู่ ที่อยู่ในอำเภอนั้นน่ะร่วมกับเขาตั้งแต่ คนมีอำนาจลงมาอยู่ในอานัตเขาหมดสมัยนั้นน่ะ เมื่อสี่ห้าสิบปีก่อน เพราะฉะนั้น วิบากกรรมเนี่ย จึงส่งผลมาให้ บุญหมด ลงชนิดที่ ไม่เหลือเลยโยม บ้านช่องห้องหอเคยเป็นมหาเศรษฐีนะ ล้มระเนระนาดตายยังมาขอลงศพวัดคิดเอาเถอะ แล้วทีนี้ขอให้ญาติโยมเนี่ย หมั่นเก็บทุนขอยืมคำหลวงพ่อโตมาใช้ ท่านบอกว่าลูกเอ้ย บุญเจ้าไม่สร้างทุนเจ้าก็ไม่มี บุญเจ้าไม่สร้างทุนอะไรเจ้าก็ไม่มี และเวลา ที่ต้องการเนี่ยมีแต่ขออ้อนวอนไม่ได้หรอกไม่ได้ดังใจ ต้องสร้างทุน เมื่อสร้างทุนมีบุญกุศลแล้ว ต่อไปในอนาคตน่ะ ถึงเทวดาฟ้าดินถ้าโชคชะตามันขึ้นแล้วเนี่ย โชคชะตาฟ้าดินก็เอาเจ้าไม่อยู่หมายความว่าชีวิตก็จะรุ่งเรืองไม่มีที่สิ้นสุดจุดจบ ชีวิตของคนที่สั่งสมทุนเก็บไว้เนี่ยมันเหมือนกับเราฝากสตังค์ไว้ในธนาคารเรื่องกรรมเนี่ยอยู่ที่พวกเราเอง อยู่ที่คำพูด การกระทำ และความคิด อย่างคิดออกมาสั่งให้ปล้นอย่างเงี้ยก็โจรแล้ว สั่งให้ฆ่าอย่างเงี้ยก็ตัดรอนชีวิตแล้ว อย่าคิดลบให้คิดบวก ให้เราคิดบวกให้เราสร้างกุศลที่เป็นบวก เริ่มใส่บาตรไหว้พระสวดมนต์ปล่อยนกปล่อยปลา ให้ชีวิตเป็นทานไปแล้วโยมจะพบความสุข